เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศคอร์สโยคะภาวนาครั้งที่สองกันค่ะ
ไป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 เอามาเร็ว
อายุคนเราไม่ถึงร้อยปีก็ตาย แล้วเราจะมัวมาเสียเวลากับไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป มันก็เป็นอากาศเป็นขี้เป็นตดเป็นอะไร
ตื่นมาเช้าตรู่เลยนะคะ ตีห้ากว่าๆค่ะ ก็มานั่งรอที่ศาลากันแล้วเพื่อฝึกโยคะตอนเช้า ฝึกเสร็จแล้วก็จะเข้าเจริญสติสมาธิกันนะคะ
แบบนี้แขนเอื้อมไปแล้วเห็นไหม พับตัว ลากตัวลงไป จิกปลายมือข้างราวนมหายใจเข้า ยืดแขน ยืดอก ยืดท้อง
หกโมงสี่สิบห้านะคะ ฝึกกันเสร็จแล้วเจริญสติพร้อม Morning Yoga
มาดูบรรยากาศโดยรอบกันค่ะ
ตื่นสายกว่าใคร
โวยวายเหรอคะเวลาตื่นมาไม่เจอใคร
นี่ไง
ไอ้จริงเหรอ
ไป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 เอามาเร็ว กิจกรรมยามเช้าค่ะทุกคน กิจกรรมยามเช้าไป
ก็ไปทำกับข้าวเอง
นี่คืออะไรคะแม่จิ๊ก
อ่านะ
ข้าวปลุกงาค่ะ
แล้วก็มีลิ้นจี
ข้าวปลุกงา
่
เอามาย่างนะคะ
จิ๋วอ่ะเม็ดนิดเดียวไม่มีเม็ด
ย่างแล้วก็มาคลุกกับ ถั่วงาค่ะ
แสดงว่ามันใกล้สุกแล้ว
อ๋อ ผิวเริ่มเหี่ยวแสดงว่าเริ่มใกล้สุก
อ่า ไฟอย่าให้มันแรงมากเดี๋ยว
กระบอกขาวผิวเหี่ยวใกล้สุก
อันนี้ให้มันอยู่ห่างๆการการปฏิบัติธรรมก็คือการสังเกตนะเพราะปตาก็จากการทำอาหารเนี่ยมันช่วยเรื่องการปฏิบัติธรรมได้เยอะมากเราจะเป็นคนช่างสังเกตสังเกตทั้งผู้บริโภคสังเกตทั้งวัตถุดิบของเราว่าไอ้นี่มันโดนไฟนานไม่ได้ลวกปุ๊บต้องขึ้นปั๊บอันนี้มันจะจะต้องอย่างนี้คือพอระบบการสังเกตเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยสังเกตทั้งภายในเราจิตเราสังเกตทั้งภายนอกเราเพราะภายนอกของคนอื่นก็ไม่ต่างจากเราเพราะนั้นตาเห็นรูปหูฟังเสียงอันนี้คืออุปกรณ์ในการประพฤติปฏิบัติธรรมเพราะนั้นยิ่งแก้ตัวมากยิ่งอ้างโน่นอ้างนี่มากไอ้นี่กิเลสหนาปัญญาหยาบชอบที่จะฟังมากกว่าแล้วฟังจากพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระสุปฏิปันโนพระนักเทศน์เขาก็ไม่ฟังเพราะว่าเสียเวลาอันนั้นจำเขามาพูดเราฟังแล้วมันไม่ใช่ไงธรรมะมันจะชัดไม่ชัดเนี่ยมันคือขึ้นอยู่กับจิตเราแล้วก็การที่เราศึกษาเหมือนเราเชลชวนชิมอ่ะเราเจอแต่ของดีๆพอเจอไม่ดีมันก็คัดออกคัดออกเพราะอะไรเพราะอะไรจิตมันจะคัดกรองได้อะไรคือสาระและก็ไร้สาระเพราะนั้นป้าก็ไม่ใช่ว่าเป็นนักปฏิบัติธรรมตัวยงมีรูปแบบอะไรไม่มีรูปจะไปหลงไหลมันอยู่อย่างนั้นมันเรื่องอะไรเสียเวลาทำไมเราไม่เอาสาระไม่สร้างบุญบารมีไม่ทำความดีอันนี้แหละคืออริยทรัพย์ภายในเพื่อนฉันนะทุกคนเขาก็ว่าฉันบ้าๆแต่เดี๋ยวนี้ฉันพอเหมือนป้าโตขึ้นแล้วไม่ใช่ว่าป้าแก่ใจ ใจใจที่มีคุณธรรมมากขึ้น เรามีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เราก็มองเห็นอะไรเป็นเด็ก เราเลือกเกิดได้เลือกที่จะทำความดีได้ แล้วทำไมเราไม่เลือก แล้วเราต้องไปเดินตามกระแสสังคมทำไม สังคมสอนให้เราโง่จำเป็นเราต้องไปโง่ตามเขาเหรอ สังคมสอนให้เด็กเรียนจบออกมาแล้ว จะต้องไปเป็นขี้ข้าเขาอะจริงๆแล้วทาสเนี่ย เลิกทาสมาตั้งแต่รห้าแล้วนะ ทุกวันนี้เราเป็นทาสกันอยู่นะ
อืม
ทาสอะไรทาสของขยะสังคมทาสของสังคมทาสที่เราจะต้องเดินตามให้เขาจูงจมูกเราเหมือนสนสะพายเหมือนไอ้ควายที่เขาจูงเขาเจาะรูเห็นไหมแล้วใส่เชือก
อืม
ก็ต้องเดินตามเขาไป
อืม
ถ้าเราเดินแหวกฝูงไปแสดงเราเป็นคนผิดปกติแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องโง่ตามๆกัน ทำอะไรทำแบบสังคมเมื่อก่อนเพื่อนฉันเคยว่าฉัน ฉันรักษาศีลแปดตาทำไมจะต้องไปเนี่ย คนส่วนใหญ่ เขาก็ไม่ได้คิดอย่างตาสังคมเขาทำอะไรทำไมไม่ทำตามๆเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วบอกเพชรน่ะ มันไม่ได้อยู่เหมือนอยู่บนดินเรี่ยราดนะนี่มันอยู่ถึงใจกลางโลก เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่หาได้ยากและทำได้ยาก เราก็เลือกที่จะดำเนินรอยชีวิตตามที่พระพุทธเจ้าสอนนี่แหละหมูหมากาไก่พวกนี้อายุมันสั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอ่อกินปี้ขี้นอนอะไรพวกเนี้ย
อา ค่ะ
รักษาศีลก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉานที่อยู่ในคาบของความเป็นมนุษย์
ค่ะ อืม
แล้วก็มนุษย์สเทโว
ค่ะ
เป็นมนุษย์เป็นมนุษย์แต่จิตเป็นผู้ให้ อยากทำแต่ความดีขวนขวายทำความดี
ค่ะ
อ้าวเป็นมนุษย์แต่หัวใจเขาเป็นภูมิของเขาก็คือเทวดา
อืม
มันมันมีหลายอย่างมนุษยธรรมใช่ไหม
อืม
มนุษย์เทโวมนุษย์เดรัจฉานมันก็เนี่ย ไปตามภพตามภูมิทุกอย่างมันอยู่ที่ไหน การเกิดก็อยู่ที่จิตนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
จิตเป็นอะไรมากเป็นเดรัจฉานโน หรือเป็นสเปโต คนที่คิดแต่อยากรวยอยากเอาอยากมีของผู้อื่นก็อยากได้เหยียบกันขึ้นไปขอให้กูได้เป็นดีกูไม่สนใจหรอกใครจะไปทำร้ายใครหรืออะไรก็คือพวกนี้ไม่มีศีลไง
ค่ะ ค่ะ อืม
มนุษย์สเปโตก็คือเป็นมนุษย์แต่หัวใจเป็นเปรต
อืมมนุษย์สเปโต
ที่อยากได้อยากดีไม่มีหมดมีสิ้น อันนี้คือจิตเราดูได้เลยเนี่ยภพภูมิที่เขาจะไปอ่ะอจินกรรมที่ทำอยู่เป็นประจำใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ากรรมที่ทำอยู่เป็นประจำทำแต่ความดี คนที่กินเหล้าอยู่เป็นประจำเล่นไพ่ไฮโลแล้วผิดศีลแย่งลูกแย่งเมียเขาก็คืออยู่ในต้นกำเนิดของศีลทั้งหลายก็คือตัวแม่นี่ก็คือห้าข้อ
ค่ะ
ศีลแม่นี่คือห้าแล้วถึงจะแยกขยายออกไป
ค่ะ
เป็นศีลสิบเป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ดแต่ตัวแม่ถ้าทำได้อย่างละเอียดเป็นอธิจิตอธิศีลเนี่ยนั่นน่ะ เราแค่นี้เราเราก็มีสิทธิ์ที่จะบรรลุธรรมแล้ว
อ่าปิ้งขนมปังอยู่ค่ะ
อ๋อวันนี้เรากินอะไรอะคะ
เบอร์เกอร์ค่ะ
เบอร์เกอร์หมูขนุนชีส
ใช่ค่ะวันนี้เบอร์เกอร์เราวันนี้เราจะเป็นเมนูฝรั่งเรานิดนึงนะคะ
โอ้ เลิศ
สอนให้ลูก
อันนี้ผัดพริกแกง
ลูกทำงาน
จากตรงนี้เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆกันนะคะ
อ๋อ พาสลีย์กินได้แล้วนะเนี่ย เยอะมากเลย เพียบ มาเจอแรม แบบหวาน อันนี้ white mint white mint ก็คืออันนี้ไปทำยาสีฟันได้เลยนะ
ทุกคนกำลังช่วยแพ็คแฮมเบอร์เกอร์หมูขนุนกันอยู่ค่ะ เพื่อเอาไปถวายตอนเช้า
ขนของไปถวายวัดค่ะ อาหารอาหารเต็มไปหมด รถขนบุญนะคะ รถป้าตานี่แหละ
มาดูบรรยากาศการถวายอาหารตอนเช้าที่วัดสวนสุขใจกันค่ะ อาหารเกือบทั้งหมดตรงนี้นะคะ เป็นอาหารที่ป้าตา ทีมงานพี่หนู พี่อ้อย ช่วยกันทำในตอนเช้ากันตั้งแต่ตอนตีห้าเลยค่ะ เพื่อเอามาถวายที่วัดสวนสุขใจเมื่อถวายเสร็จแล้วนะคะ พวกเราก็จะได้ทานอาหารไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ เป็นอาหารเช้า หลังจากตรงนี้นะคะ พักท้องแล้วสักแป๊บหนึ่งก็จะมานั่งฝึกโยคะกันค่ะ ช่วงเวลาประมาณสายๆ สิบเอ็ด โมง ฝึกกันสัก สอง ชั่วโมง ถึงราวๆบ่ายโมงค่ะ แล้วค่อยทานอาหารเที่ยงกันนะคะ
ชิมรสชาติของลมหายใจของเรา พวกเราร่วมกล่าวขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝึกกันเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอาหารกลางวันนะคะ ฝีมือป้าตา พี่หนูสาระและพี่อ้อยค่ะ จัดทำขึ้นมาเป็นบุฟเฟ่ต์จะทานเท่าไหร่ก็ได้เลย คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ สรุปว่าในคอร์สสองวันเนี่ยเราทำอะไรกันบ้าง แล้วเจอกันนะคะในคอร์สหน้า สวัสดีค่ะ